I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ผมเห็นที่แรกผม
แรงจริงอย่างเงี้ย
ผมเห็นที่แรกนะ ผมยังบอกโอ้โหตอนแรกผมไม่ได้ดูไง ผมมาดูคน sub มันคนจำนวนเฮ้ยทำไมคนมัน sub เยอะจังวะ แล้วก็เฮ้ยทำไมคลิปมันแต่ละคลิปแม่งคนดูเยอะวะ ผมก็เลยลองดูมันซะหน่อยโหแม่งบุกเดี่ยวลุยเดี่ยวแบบ ประมาณว่า อย่างเราไม่น่าได้กับมันอะคือเราไม่มีเวลาว่างเหมือนมันหรอก
อ๋อ
ผ่านตัวหนอนก่อนแล้วค่อยไปผ่านลูกรัง โอ้โห สุดยอด ลำพังตัวหนอนก็จะแย่แล้ว จะมีทางลูกรังอีกอะเนี่ย ทางตัวหนอนประมาณกี่กิโลวะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเข้ามา
ไง
นั่นไง โอ้โห ถึงจนได้ครับทางลูกรัง ระวังระวังระวัง โอ้โห เอื้อ อีก
ผมว่า
ดูจากแมป ดูจากแมปแล้ว หกจุดสอง กิโล ก็เท่ากับว่าเราจะต้องผ่านทางแบบนี้ไปประมาณ
ครับ
หกจุดสอง กิโล ความความรู้สึกเหมือนกับเหมือนกับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเท้าโอ้โห
โอ้โหเหี้ย โอ้ย
โอ้โห
สิบกิโลยัง
หกกิโลแบบออฟโรด
เผลอไม่ไหวมีหลุม
แต่ว่าพอดีรถเราเป็นรถออฟโรดนะครับ
ป่าไม้ใครวะ
เออวะ ผ่านอะไรวะ ยินดีต้อนรับ
ต้องจอดปะสามครับ
สามคนครับหัวแหลมแคมปิ้ง
อ๋อนี่มันพื้นที่อุทยานนะครับ
ไปได้เลยใช่ไหม
ที่หลังต้องสกรีนพี่ตีแล้วอ่ะ <laughs> สวยจริงไง
<laughs> สวย คือ ความสวยอ่ะ เราจะต้องผ่านความยากลำบากเข้าไปก่อนใช่ป่ะ เราถึงจะเห็นความสวย
แล้วมันก็ถูก
ถูกป่ะ โอ้โห ดูเอาแล้วกัน โอ้ยว่ารถเราเป็นออฟรถออฟโรดขนาดไหน โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรา เหลืออีกประมาณ สี่จุดสี่ กิโล
ที่แสนทรมาน
สี่จุดสี่ กิโลที่แสนจะทรมาน ไม่ใช่ทรมานคนนะ ทรมานรถ โอ้โห ดูร่องน้ำข้างหน้า ไม่เราต้องระวังนะ
ต้องมาคอยหยอดต้องมาคอยเอียง
ใช่คอยระวังสเกิร์ต โอ้โห หลาย ๆ อย่าง อืมอืมโอ้โห เป็นหกกิโลเมตรที่แสนจะยาวไกล
เออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหลี่ยมเดียวกันพี่ตี
ฮะ เหลี่ยมเดียวกัน โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่าความสนุกตื่นเต้นออฟโรดแล้วก็อะไรนะ การผจญภัยได้เลย ถือว่าได้เลย เบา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 หินแหลมหินแหลมนู่นนู่นนู่นไปเลนนู่นไปเลนนู่นเฮ้ยเฮ้ยหลุมหลุมหลุม
ก็หยอดไปพี่
ยอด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  เออ เราไปเลนเราไหม
เออ
<laughs> ไปแดกเลนเขาอีก หัวแหลมหัวแหลมเฮ้ยเห็นป้ายแล้วหัวแหลม เออเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย หัวแหลมแคมปิ้ง
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ยังมีต่ออีก <laughs>
อันนี้น่าจะเข้า
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
ค่อยๆค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด โอ้โห
เราแยกกันได้ยังไง
ซ้าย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 
อ่าอ่าถูกแล้ว ถูกแล้วจำได้จำ
เห็นเห็นบ้านแล้วใช่ไหม
อืม เนี่ยจำเรื่องนี้ได้
เอ อ โอ้
เต็ม แต่เย็นกว่านี้อีก
แล้วก็จะมีช่วงแบบมันอับอับอยู่ชั่วโมง
แต่เนี่ยลมดีมาก
ไปกันสองคนไม่ใช่พอแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ก็ส่วนตัวดีนะ
อืม
เราอยู่เราอยู่เลนนอกด้วยไงเลนแบบ
อืม อยู่ที่ไม่กลางครับใช่ไหม
ฮะ
ไม่กลางครับใช่ไหม
ไม่กลาง ครับเอาไว้กลางกลางแดดเรา
เดี๋ยวถ่ายรูปนี้ว่าเต็นท์ดึงผมเปล่า
ฮะ กดจดไปด้วย
อ่ะมาตอนนี้เราก็จะกางเต็นท์สำหรับคนขี้เกียจกัน
ใช้เวลาเห็นเขาบอกใช้เวลา
ใช้เวลาเท่าไหร่
ห้าวินาที
เฮ้ยเกินไป ห้าวินาทีเหรอเกินไปแค่ดึงอันนี้ออกก็
เขาหมายถึงว่าวิธีการดึงการดึง
อ่ะ
อ่า
ออกมาแรป แรปโหย ใหม่ๆซิงๆยังไม่ได้แกะจากไอ้นี่เลยครับ อืมรึบ
อืม
โหนี่หัวอยู่นี่
คนละมุมคนละมุมต้องยกนะพี่ตี
ไหนวะหัวมุมมันอยู่ไหนวะนี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
น่าถูกแล้วเออยกต้องยกนะ ไปไปไปให้กว้างก่อนไปให้กว้างก่อน
อ่ะ
เห็นไหมไปยัง
เอานะหนึ่ง
ยกสูงหน่อยหนึ่งสองสาม
สองสามเต็นท์สำหรับคนขี้เกียจครับ คนเดียวเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
ไหนวะ
ของใหม่จริงจนงงไปหมดแล้ว
ใหม่ซะจนงงครับ มันต้องยังไงขยายยังไง อันไหนหน้าไหนหัวไหนหางเนี่ย
ฮะ
อันไหนหัวไหนหางอันไหนข้างหน้า
อันนี้หน้ามั้งเดี๋ยวดู
กล่องพวกนี้เราไม่เก็บหรอกเนาะ ไม่พูดเนาะ เยอะแยะเดี๋ยวเรา
นี่ตรงนี้แหละ
ตรงไหน
ตรงนี้แหละเธอไปตรงนู้นหน่อย เออตรงนี้แหละ
ใช่เหรอวะ
นี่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 
โอ้โหแดดพี่
อ่ามามาตรงนี้ตรงนี้
ไม่เรากินเดี๋ยวเราก็เก็บพี่เออ
อ่าอ่าโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอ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 
ผมว่าแม่งต้องมีใครกิ้งลงแน่เลย
เออเอาเลย
นี่ขนาดยังไม่เอียงนะ
โอ้โหเป็นไง
ผมนะ รับให้หน่อย
เห็นป่ะโอ้
เห็นไหมเราเริ่มแบบจากนั่งพื้นใช่ไหม
จากนั่งพื้น
จากนั่งพื้นพัฒนาเป็นตั้งโต๊ะเลยนะ
ที่นี่ลมแรงมากนะฮะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นลมพายุที่จะมีพายุฝนหรือว่ามันเป็นลมธรรมชาติที่ธรรมชาติของที่นี่เองเต็นท์ของเราต้องยึดสมอแทบจะทุกตัวเลยเพราะว่าลมมันแรงคือเต็นท์เกือบเอาไม่อยู่อ่ะ โชคดีที่ดินที่นี่เป็นดินแข็งเวลาเราตอกสมอเข้าไปแล้วค่อนข้างจะแน่น เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆแคมป์กันว่ารอบๆแคมป์มีอะไรน่าสนใจกันบ้างห้องน้ำห้องท่า ครัวทำอาหาร ที่นี่มีอาหารตามสั่ง ไว้ให้บริการลูกค้าด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอาหารมา แต่ว่าเป็นครัวเล็กๆนะมีแต่อาหารตามสั่งที่แบบอาหารจานเดียว นี่เป็นห้องน้ำของที่นี่นะครับ
ค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึง ผู้ชายสองห้อง ผู้หญิงสองห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว สั่งอาหารตามสั่งได้ที่นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูป ที่นี่จะมีจุดชาร์จไฟรวม อยู่บนตัวอาคารนี้นะครับ เพราะว่าด้านล่างไม่มีไฟ ไม่มีไฟต่อไปถึงจุดกางเต็นท์เลยสักจุดหนึ่ง เขาให้ขึ้นมาชาร์จไฟบนนี้ ใครที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าจะชาร์จไฟอะไรก็ขึ้นมาชาร์จกันบนนี้นะครับ นี่เป็นจุดชาร์จไฟกลาง ใครก็ขึ้นมาได้ ใครขึ้นมาก่อนก็ได้ชาร์จก่อน นี่เช้านี้อากาศสดใสครับ เป็นเช้าแรกที่ไม่โดนฝน ปกตินี่มากางเต็นท์ที่ไรนะ โดนฝนทุกที ถือว่าบรรยากาศโอเคเลยนะครับ ช่วงเช้า สวยงามมากครับ หัวแหลมแคมปิ้ง
เอาให้เต็มเปล่า
เออ นิดนึงสองพอแล้วพอแล้ว
ไม่มันมีถุงถุงผ้าคือคนไม่ได้มา
ถ้าเอ๋เล่นอยู่มันก็น่าจะใช้ได้เอง
อ๋อ เอ๋ไม่ได้เล่น เนี่ยของแกเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ไอ้คน มึงอะ แอคเยอะเหลือเกิน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.